สกายวอล์คเชียงคาน หรือสกายวอล์คภูคกงิ้ว ตั้งอยู่ที่ตำบลปากตม อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย การเดินทางมาที่สกายวอล์คตั้ง GPS ได้เลย ถึงแน่นอน ที่จอดรถเขาดิบดี
อีก500 เมตร เลี้ยวขวา
ได้
เลี้ยวขวา
ขวาก่อน ที่เนี่ย ที่จอดรถสกายวอล์คฟรีเนี่ย โอเค จอดรถสกายวอล์คฟรีก็
อีก900 เมตร ถึงชายางคานสกายวอล์ค
ตรงไหน วันนี้เรามาเที่ยววันธรรมดานะคะ คนก็จะน้อยหน่อย นี่ เราจอดรถเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราก็กำลังเดินเข้าไปซื้อตั๋วไปที่กองอำนวยการ แม่ค้าทักพวกเราว่าซื้อหมวกไหม ไม่หรอก ดำก็ดำ ทางเข้าห้ามออก ทางออกห้ามเข้า โอเค อ๋อ เราต้องใช้ตั๋วแลกรองเท้า ว่าการขึ้นบนสกายวอล์กจะต้องมีรองเท้าพิเศษ เราใช้ตั๋วแลกรองเท้ามาแล้วนะคะ เป็นรองเท้าสำหรับเดินบนสกายวอล์กที่เจ้าหน้าที่บอกว่าให้เลย ไม่ต้องเอามาคืน <laughs> โอเค ขั้นตอนเรียบร้อยแล้วนะฮะ มีจุดขึ้นรถ โอเค เนี่ยรถที่ขึ้นก็จะเป็นรถประมาณนี้นะคะ ค่ะ นั่ง VIP มาก ได้นั่งข้างหน้ากับ ระยะทางกี่กิโลคะ จากจุดจอดรถนี้ขึ้นไป
ประมาณ900 เมตรครับผม
เปิดมากี่ปีแล้วคะ ตัวสกายวอล์กเนี่ย
เปิด ถ้าจะไม่ผิดสร้างปี
จริงๆเปิดตั้งแต่ 63 เนาะ 63 แล้วก็เจอโควิดปิดไป
ล่าสุดเดือนตุลา
64 ปีที่แล้ว
ครับ
ปลายปีที่แล้วตอนนี้ก็
ครับ แล้วก็เปิดยาวมาถึงวันนี้
โอเค ถึงแล้ว ต้องไหว้พระก่อน
ครับผม จะมีต้นหมากเบงนะครับ ตามใจศรัทธานะครับ
ต้นหมากเบงขอพรจากพระใหญ่นะคะก็เหมือนกรวยดอกไม้ไหมคะ หรือ ที่นี่เรียกว่าต้นหมากเบง โอเค
โอเคเดี๋ยวถือให้
ไม่เป็นไรได้ แล้วก็เราก็จะนำไปไหว้พระ พื้นรองเท้าเขาก็จะเป็นยางๆ ตอนนี้เรา
ไม่ให้ไปเสียดสีกับไอ้ตรงนี้กระจก
ใช่ เราจะได้ไม่เสียดสีกับกระจกนะเราก็จะใส่รองเท้ากันก่อน ตอนนี้เราพร้อม ก้าวสู่สกายวอล์คกันแล้ว ก็บริเวณจุดนี้ก็จะเป็นแผ่นดินจุดแรกของภาคอีสานที่แม่น้ำโขงไหลผ่าน มีความสูงกว่าระดับแม่น้ำโขง 80 เมตร หรือเทียบเท่ากับตึกประมาณ 30 ชั้น ถ้าเราขึ้นไปยืนบนสกายวอล์คเราจะสามารถมองเห็นแม่น้ำเหืองที่ไหลผ่านมาบรรจบกับแม่น้ำโขง เป็นแนวพรมแดนธรรมชาติกั้นระหว่างสปป.ลาวกับประเทศไทย มันเป็นยังไงพี่ ความรู้สึก มันเป็นยังไงฮะความรู้สึก เสียว พี่อย่ามองลงดิ พี่เดินไปเรื่อยๆ ถามว่า <laughs> กลัวไหม <laughs> มันก็น่ากลัวอยู่นะ โอเค เดินไปเดินไป จริงๆถามว่าน่ากลัวไหมก็แอบอย่ามอง สำหรับคนที่กลัวความสูงแนะนำเลยอย่ามองลงให้มองไปข้างหน้าอย่างเดียว พื้นโอเค
ไม่กล้ามอง
หนาแน่นจริงๆจริงๆ คนที่กลัวความสูงไม่แนะนำให้มองต่ำ นี่คือฝั่งไทย ฝั่งนี้คือฝั่งไทยนะฮะ ฝั่งนู้นคือฝั่งลาว ไทยกับลาวมาบรรจบกัน ถามว่าน่ากลัวไหมน่ากลัว ถามว่าน่ากลัวไหมไม่น่ากลัวไม่แต่เสียวอะ เสียวจริงเสียวจริง เนี่ยถ้าจะเดินเนี่ย คือขอให้มั่นใจเลยว่า กระจกไม่ร้าวแน่นอนแต่ว่าเสียวๆนิดนึงก็ต้อง เกาะราวจะสบายใจที่สุด แอบเสียวจริงเสียวเสียว กลัวไหมพี่ อย่ามองล่าง สู้ๆนี่ขอถ่ายรูปหน่อยดิ
ด้านหลังสกายวอล์คยังเป็นที่ประดิษฐานพระใหญ่ภูคกงิ้วซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางลีลาประทานพรขนาดใหญ่ สูงประมาณ 19 เมตร ฐานขององค์พระพุทธรูปจะเต็มไปด้วยดอกธูปเทียนและบายศรีดอกไม้ที่ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวนำมาวางสักการะ
เนี่ยก็จะมีถังขยะสำหรับ ใส่รองเท้า ฮึบ